สวัสดีนะฮะแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม
バトルするポケモンを選んでね。
Pokken นะฮะ Tournament บนเครื่องเกม WiiU นะครับเอาละครับสำหรับครั้งนี้นะฮะเราจะมา random ตัวละครเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ random แบบเล่นกับคนที่เราจะรู้จักกันนะฮะเราจะมา random แบบ friendly match ครับไม่รู้จะเจอกับใครบ้าง นานๆทีจะ random แบบเจอกับคนอื่นนะครับมาเซต support ที่เราจะใช้นะจะเป็นเซตของไคริวนะครับแล้วก็วิกตินี่ครับนี่เป็นเซตที่ค่อนข้างใช้ยากเลยทีเดียวครับและเซตนี้ก็จะเหมาะกับกาเบียสมากอ่ะเจอแล้วครับมาดูครับว่าเจอกับใครครับ
サポートセットを決めるのって悩むよ。
ในรอบนี้นะฮะเราเจอกับ เทลน่าครับB5 นะฮะ LP Gamer นะครับ 1,345 แมตช์นะชนะมาทั้งหมด 962 ครับ rate win อยู่ที่ประมาณ 71.52% นะครับส่วนเรานะครับก็สุ่มได้ตัวละครที่มีชื่อว่า Shadow Mewtwo ครับเอาเว้ยมา Shadow Mewtwo ครับ มาด้วยพลังของด้านมืดนะฮะเราจะใช้พลังแห่งชัยชนะก็คือวิตนินั่นเองตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามัน cooldown เยอะมากมางั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ มาเปิดด้วยไฟฟ้าครับแล้วดาบสองท่าเข้าไปเอ้ยโอ้โห
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
แม่งยิงมาซ้อนแบบผมมองไม่เห็นเลยตะกี้ Thunder ไปโอ้ตีลูกไฟโถเดี๋ยวยังไงดีวะเข้าไปเลยจับเลยนี่แน่ มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา Miracle Eye Miracle Eye แล้วก็สอยอ้าวโดน ตุยท้องเข้าไปเอาละจังหวะนี้รอก่อนนั่นแหละ Psywave Vortex มามีอีกรอบหนึ่งมีอีกรอบหนึ่ง Psywave Vortex แน่แน่มายังไงต่อมีจับแน่นอนเอ้ยโอ้โห มันยังตีต่อไม่กลัว Psywave Vortex อีกรอบหนึ่งเหรอไปครับ Mega Shadow Mewtwo X ครับกระโดดเตะลงไปอ้าวปล่อยการ์ดเรียบร้อยครับ อ้าวจบไวไปนั่นเนี่ย เอาละ Shadow Mewtwo ครับนำมาก่อนครับ 1-0 เอาละงั้นเราจะเปลี่ยนเป็นไคริวกันบ้างนะครับมาไคริวจะได้ออกลงหรือเปล่า
次もこの調子でいっちゃおう。
มาตอนที่รอบที่2ครับ
さあ、
ยังไงดับสองท่าโอ้ไม่โดนครับเขาสไลด์มาด้านข้างแล้วก็ยิง Psywave มาครับแล้วก็แปลงครับ Switchy Burst
頑張っていこう。ちょっと危険だけど、私だった らここは攻めるよ。
ยังไงต่อยิงลูกไฟอ่ะอุ้ยข้ามหัวอุ้ยยังโดนอยู่นะเนี่ย ยังไงดูกาดแดงกาดแดงเตะลงไปไม่โดนเอา ได้ก่อนลงมา Psywave โอ้กำลังจะ Psywave Vortex ครับแต่อีเวนทอออกมาครับยิงโอบิวิงนั่นไงโดนเต็มๆครับโดนตอกมาแล้วทุบลงอีกนอนอีกเดี๋ยวเตะลงไปนี่แน่แล้วก็ Psywave Slash ครับ นะยังไม่เต็มจะปล่อยให้ไม่ตายใช่ไหมใช่ด้วยรู้ กันได้มาแล้วก็เตะลงไปแล้วปิดด้วย
ここは慎重になった方がいいよ。
Psywave Slash อ้าวเปลี่ยน
透明ゲージはまだ半分か。
phase ก่อน พุ่งเข้าไปครับแล้วก็ Psywave Vortex เน้นๆมีอีกรอบหนึ่งมีอีกรอบหนึ่ง Psywave Vortex เรียบร้อยครับแม่สุดยอดจริงๆครับ ไฟโคนพายุหมุนสีดำ เอาละ นำมาก่อนครับ เอาแล้วสำหรับเกมนี้ครับ Shadow Mewtwo ครับก็เอาชนะเทลน่าไปได้อย่างสวยงามครับด้วยพลังของ Psywave Vortex สแปมได้ตลอดเลยในท่านี้เนี่ยแต่มันต้องวัดใจนะเนี่ย โอ้ยครับมาตอนที่เกมที่2กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง random นะครับไม่รู้ว่าจะ random ได้ตัวอะไรแต่ฝั่งนู้นก็สุ่มคนนะไม่รู้จะเจอกับตัวอะไรบ้างนะครับ เอาละครับมาเจอแล้วครับสำหรับคู่ที่2นะครับเราจะมาเล่นทั้งหมด4แมตช์นะฮะ รอบนี้ครับเราสุ่มได้จูไคครับปะทะกับจูไคอ้าวคนเล่นคนเดิมนะครับ LP Gamer นะครับ เอาเว้ยเฮ้ยอันนี้เขาสุ่มเหมือนกันเหรอหรือว่าเขาเลือกตัวใหม่พอดี เอ้ยตะกี้เรานั่งรอแป๊บหนึ่งเนี่ย อ่ะ มาครับเราเป็นสีจริงนะฮะ มาดูกันว่าจูไคของใครจะเก่งกว่ากันครับ ใช้ วิตินี่นะครับโปเกมอนแห่งชัยชนะครับ มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ มายังไง Bullet Seed อ่ะ cancel dash ยังไงเคาน์เตอร์ไปกันได้เอาดิรีเบรกโอ้ยแม่ง dash หลบด้วยเคาน์เตอร์ก็ไปกันได้อีกอะ รีเบรกมาไม่โดนโอ้โหโดนรีเบรกกลับมาครับเมื่อกี้เขานินจามากอะไรจะจับอะไรไม่ให้จับเตะลงไปรีเบรกแล้วก็กระโดดแซ่กระโดดอะไรกระโดดอะไรรีเบรกไม่ได้เคาน์เตอร์โอ้โดนรีเบรกคุณลงมาครับนั่นไงแม่งหลุด combo ด้วยโอ้โหเป็นชุด ยังไงอะไรไม่ให้รีเบรกคุณลงมาเตะแซ่หลังมืออ้าวเปลี่ยน phase ก่อนโถมาต่อไม่ให้พักไม่ให้พัก Bullet Seed ไปเคาน์เตอร์อะไรแล้วก็ตีเข้าไปเอาดิมาชาร์จนี่แน่หลังมือเข้าไปกาแตกแล้วก็ชาร์จหลังมืออีกทีนึงแล้วก็รีเบรกแล้วก็แซ่ไม่โดนอูโดนแซ่กลับยังไงอุ้ยโลตอมห้ามกระโดดอย่างงี้ห้ามกระโดดรีเบรกเข้าไปรีเบรกอีกทีนึงดีเทคแซ่แล้วเคาน์เตอร์เข้าไปไม่ได้โอ้รีบตอบไม่ได้นี่แน่รีเบรกคุณลงมาครับ โอเคครับมาตอนที่รอบที่2ครับมารอบนี้เป็นไคริวครับ มาตอนที่รอบที่2ครับ รู้สึกว่าผมยังไม่โชว์ตัว support เลยกะว่าจะมาโชว์กันนะเนี่ยเดี๋ยวนะยังไงรีเบรเหรอมาให้รีเบรกกลับเอาดิมารีเบรโอ้ชิบหาย ไคริวออกผิดจังหวะครับเสียไคริวไปเลยทีนี้จะปล่อยดาโกแต่ไม่ได้ดีเทคไม่ได้อีแซ่โอหลังมือลูก combo ครับนั่นไง Bullet Seed เหรอ Bullet Seed แล้วก็โดดหลบดีเทคอะไรนี่ Toxic ดักเลยแหนชอบเล่นอย่างนี้อ่ะโอ้รีเบรกเขาเต็มเลย เขาใช้ตัวไอคิสครับเพิ่มเลือดและเพิ่ม speed ครับ ไปครับเมกาจูไคแล้วก็รีเบรดดากอนเบรดนั่นแหละจะหนีไปไหนมาเมกานะเว้ย กิกเดอะไรเขาอุ้ยนี่น่าจะตีนะเนี่ยฟอร์เลสแฟตครับแต่ไม่โดนโถแต่ใจพัดโอ้โดนรีเบรกคุณลงมาครับนั่นไงลูก combo หรือเปล่าอ้าวรีเบรกไม่ต่อครับดีเทครีเบรกไม่โดนอะไรไปเข้าโอ้โห มันยังทะลุ เมกาไม่ได้เนี่ยเขาแปลงเมกาจูไคมาดิเมกาจูไคแล้วไง มาเมกาเหมือนกันเอาชิบหายหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงจับเลยนี่นะเลียนึกว่าจะดากอนเบสนี่ มา
私とマニューラなら
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจับไม่ได้โอ้จะทำเพิ่มเลือดรีเบรอะไรจับอีกทีนึง ถีบรัวๆนี่นะเรียบร้อยครับ โอเคครับก็สำหรับรอบนี้นะฮะจูไคก็เป็นฝ่ายชนะครับ เฮ้ยจูไคเรายังเหนือกว่าเว้ย เอาละมางั้นเรามาดูกันต่อครับในเกมต่อไปเลยครับ โอ้5ดาวเลยทีเดียว
いいバトルだったよ。
แหมช่วงนี้ค่อนข้างติดจูไคนะครับผมเนี่ย ชอบเล่นมากเลยจูไค
どうだった？
เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราจะตัดกลับไปในคู่ต่อไปเลยครับ
今回のバトル、満足。
มาแล้วครับสำหรับคู่ที่3นะครับ โอ้เหมือนเราจะสุ่มได้ปิกาจูมวยปั้มนะครับเนี่ยอาจเจอกับมิวทูครับ เคนนี่นะฮะ D4 นะครับ371แมตช์นะฮะชนะมาทั้งหมด182นะครับ 49.06% ก็สำหรับ rate win นะฮะ นิวยอร์ก มาครับเจอกับพิกาจูมวยปั้มนะครับเดี๋ยวก่อนต้องบิวแป๊บหนึ่งตะกี้สู้คอมมาครับเมื่อกี้มันสุ่มได้เราก็รู้ว่าเอ้ยเราได้ตัวอะไร พิกาจูมวยปั้มนะครับต้องเล่นแบบเดือดเดือดนะครับเดือดเดือดไม่รู้จะเดือดหรือเปล่าเจอกับมิวทูเนี่ยจำไม่ได้ว่าเราเคยเล่นพิกาจูมปั้มแล้วปะทะกับมิวทูจริงๆจังหรือเปล่านะอ่ะเปิดด้วยไคริวก่อนแล้วกันนะครับ
緊張しないで。楽しんでいこう。
มาเรามาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
มาเลยมาเลยโอ้ Fire Spin เหรอไม่สนใจเว้ยเคาน์เตอร์ก็ไปพุ่งเข้าไปอะไร wave อะไรตีแน่ Thunderclap Press เอ้ยไม่ใช่ Flying Press ตีเข้าไป อะไรโอ้ต้องกวาดล่างครับโอ้มาสามท่าในตำนาน
まだ遠いな。
Thunder Punch เดี๋ยวนะโอ้จะให้จะดิช้าครับโดน Hyper Beam เต็มๆเลยครับเนี่ย ไอ้ตัวแค่หลบได้อะไร Fire Spin ไม่โดนไซโอคัตมากันได้อะไรสอยเหรอสอยเหรอเขาต้องเอ้า
リードされているけど、
โดนจับพอดีครับโธ
これから
เหลือ140ครับไม่ยังเลือดเต็ม Hyper Beam นะครับกันได้มันต้องมีพี่เก็บดิชาเข้าไปเขาเอ้าโอ้ไม่งัดขึ้นครับเสียพอดีครับเอาชิบหายตายปะเนี่ยไม่ตายครับเหลือ14ครับ14กับ500มาเลือดเหลือ1สู้ไว้มา Flying Press ลงไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจับครับ
ゲージ満
Electro Wave มาชาร์จเตะเข้าไปลด speed แล้วก็ไปครับ Energy Burst มา
バースト
เลื่อนมา61ดิชาร์จเข้าไปดิชาร์จเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวเจอเอาบัคอะไรวายชาร์จเข้าไปครับสตองโคส ตันเนอร์หน้าสั่นไม่ได้ มาครับตีตื้นมาได้ครับ1เท่าเฮ้ยนำมาก่อนดี 1เท่าไม่ใช่ตีตื้น
次のラウンドも楽しんでいこう。
โอ้ตะกี้เราเลื่อนเหลือ1ครับแต่ว่าพลิกเกมมาได้เอามาต่อที่รอบที่2ครับ ยังไง Fire Spin โอ้ยโดนโอ้ไม่น่ายิงไฟฟ้าเลยตะกี้ Hyper Beam มาครับกันได้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วกระโดดลง Fire Spin ยังไงโอ้ยไม่น่าวิ่งไปอย่างนั้นเลยเนี่ยโดนต่อยเข้ามาเลยครับเนี่ยแบบไรตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเอาเตอร์เข้าไปพุ่งลงมาครับต่อยต่อยศอกทิ้งตัวสไลด์ Electro Wave ไม่ได้อะไรโอ้ เคาน์เตอร์นี่มันโดนงัดเสียเลยเหรอเนี่ยโอ้โหจะงัดขึ้นพอดี anti-air ครับติดใส่สไตล์ของมิวทูครับ เดี๋ยวนะมันยังไง wave มาเหรอ wave มาเหรอไปเลย วิตินี่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พาทุกท่าเป็นคลิอะไรอะไรเคาน์เตอร์สวนกลับไป มาตีช้าเข้าไปเคาน์เตอร์เอาชนกันตีทิ้งตัวตีแน่แล้วก็วายชาร์จไปอีกทีหนึ่งสตองโคส ตันเนอร์หน้าช้าหน้าสั่นไปแล้วก็วิ่งเข้าไปตีเข้าไปถึงแล้วก็ทำไปได้อะไรปล่อยแล้วปล่อยกาแล้วงัดขึ้น เอาละมาอ้าว what the fuck <laughs> เฮ้ยไม่เอาหน้าจะกระโดด Thunderclap Press แล้วเนี่ย โอ้เขาหลุดไปแล้วครับ เหมือนจะดึงสายเน็ต โอเคครับไม่เป็นไรครับมาดูอีกเกมหนึ่งครับเป็นเกมสุดท้ายนะครับยังไงตะกี้เราก็ชนะอยู่แล้วครับมา
ポケモンを
random เหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่น่าเลยเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมก็ทางซ่าเยอะเนี่ยเพิ่งมาเล่นจริงๆก็ตอนแบบเลือกมันนิดนึง
サポートセットを決める楽しんでいきましょう。
<laughs> เมื่อกี้พยายามจะบิวตัวเองให้แบบ เหมือนเล่นกับไคลิกี้แต่ว่ามันไม่เท่าไคลิกี้ไงไอ้นี่มันดูไวไปหน่อยไคลิกี้มันดูหนักแน่นวิ่งช้าอะไรอย่างนี้ เอามาดูครับว่าสำหรับรอบนี้ครับเราสุ่มได้ตัวอะไรครับ
緊張。
โอเคครับเจอแล้วนะครับสำหรับคู่สุดท้ายครับซึ่งรอบนี้ครับเราสุ่มได้ซาไนครับ ครับรอบนี้ครับเราเจอกับจูไคครับคนเดิมครับไม่เปลี่ยนตัวละครด้วยนะครับเนี่ยเหมือนเขาจะเมจูไคครับเนี่ยมาครับเซอร์ไนของเราจะสู้ได้หรือเปล่าครับ เอาละครับด่านอย่างนี้ครับยิ่งกว้างครับยิ่งแจ่มเลยครับเพราะตีระยะไกลนี่มันโคตร โคตรได้เปรียบอะ มา เสกครับเสกซากุระ โอ้
どっちのサポートでいく？
นี่หนึ่งตัวนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยครับสำหรับซาไนนะครับ
私はいつも感覚で決めてるけどね。
มาครับ มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับมาเลยยิงสอนอะไรยิงอะไรยิงสอนไม่โดนว่ะ
バトルリングは広いね。うまく広さを生かせるといい。
ใบไม้เหรอไม่ใบไม้เหรอดีเทคอะไรรีเบียดไม่โดนโอ้ยิงไม่โดนเขาเตอร์นี่แน่เต็มเต็มเลยอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ ลงมา วิเจอร์ไซเอาไว้กระโดดยิงไม่จะเขาเลยโอ้โหนไว้ครับโหนทวารไว้ยิงรอบหนึ่งอ่ะโดนขาไม้ไซคิกขาไม้เอจีบอล ยิงล่างตัดล่างสไลด์อะไรนี่แน่สวนด้วยเคาน์เตอร์สไลด์ตบซ้ายตบขวางัดขึ้น
油断はしないでね。
มาขาไม้เอจีบอลขาไม้ยิงไซช็อกแล้วตามด้วยเคาน์เตอร์
ゲージマックス。
มาขาไม้เอจีบอล โอ้โห มันแดงเข้ามาจับเลยครับกำลังเคาน์เตอร์พอดีไม่เป็นไรครับฝั่งนู้นเหลือ75ครับตอนนี้ได้เปรียบอยู่เขาใช้โลตองครับห้ามกระโดดครับ เอาละยิงไปยิงสอนเอาดิมาก็ยิงยิงสอนยิงสอนเรียบร้อยครับ โอ้โคตรขี้โกงเลยเซอร์ไนท์เนี่ย
今のバトルは面白かった。
เอาใหม่ครับมา รอบที่ 2ครับ
次も期待していい？
เราจะใช้วิกินี่ครับโปเกมอนแห่งชัยชนะของเราจะได้ใช้หรือเปล่าวะเนี่ยยังไม่ได้โชว์อะไรเลยเนี่ยใครรู้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปมันมีปัญญากันแล้วก็มีปัญญายิงเหมือนกันยิงสไลด์ครับยิงเข้าไปไม่โดนเคาน์เตอร์แล้วเดซิ่งกีไม่ได้ครับรีเบมากันได้ยิงเข้าไปโหนทวันเคาน์เตอร์ไม่ได้
ポケモンを信じて
ยังไงยังไงกาดแดงแล้วเพื่อนกาดแดงกันได้กาดแดงแล้วเคาน์เตอร์โอ้แพ้เคาน์เตอร์ครับโดนก้านคอเข้ามายังไงยิงต่อกระโดดดิกระโดดดิหลังมือนี่ตัดล่างเลยขาไม้เอจีบอลไม่ได้ตบไซช็อก ขาไม้ไซคิกมีหมดมีหมดโหนทวันเหรอขาไม้เดซิ่งกีมโดนข้างบนเอจีบอลอีกทีหนึ่งตบ สโตพาวเวอร์สโตพาวเวอร์เอ้ยยิงตัดล่างอย่ารีบเบรโดนนะเว้ยนี่นะไม่จะเขารีบไม่โดนผ่านหัวโอ้โดนรีบเบรครับนั่นไงลงขโมยไม่ได้โอ้จะเคาน์เตอร์โดนรีบเบรสกัดเอาไว้ครับเขาใช้โทเก้คิกก็เพิ่ม speed และเพิ่มเลือดแล้วก็แปรครับเมกาจูไข่รอบหนึ่งแปรเหมือนกันมามีเหมือนกันเมกาเซอร์ไนท์ยังไง ยิงกระเด็นไม่โดนเว้ยมาเอจีบอลไปก่อนไม่จะเข้ารีบ ขาไม้ไซคิก จับหนีอ้าวโธ่นึกว่าจะจับแล้วเนี่ยยิงครับเฟรลี่เทมเพคครับเข้ากันได้ครับอะไรไม่กระโดดเว้ยมากระ เคาน์เตอร์ไม่ได้ครับไม่เข้ามาอะไรอะไรจะรีบตอนนี้กระโดดทิ้งตัวลงมาแล้วตามด้วยวิตินี่ครับมาจับครับอ้าวเรียบร้อย โอเคครับ GG ครับสำหรับรอบนี้นะฮะในการ random ครั้งนี้เราก็ชนะค่อนข้างรวดเลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับกับการ random สุดเกลือของเรา ก็ได้แต่ตัวเด็ดๆนะฮะอีกอย่างเราเจอคนซ้ำถึง3รอบอ่ะใครที่ชอบนะครับสำหรับการ random ครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเอาล่ะและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะของการ random บ๊ายบายครับสวัสดีครับ